สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาให้ อาหารไก่นะครับ ตอนเช้าอีกแล้วนะครับมื้อนี้ไก่ก็ออกมาบ่ทันได้หมดคือเก่านะครับ พี่น้องนะครับให้เบิ่งภาพไกลๆนะครับ ไก่แข็งแรงมากนะครับ ตอนนี้กำลังแลนมากนี่นะครับ เรามีตัวช่วยนะครับ อากาศเย็นวันนี้ สิบเจ็ด องศานะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เรามีตัวช่วยคือ สมุนไพรไก่นะครับ ตอนนี้เราท่านได้ให้อาหารไก่นะครับ เรายังไม่ให้อาหารไก่นะครับ ยังไม่ให้อาหารไก่ นะครับ เราจะให้สมุนไพรไก่ก่อนนะครับ ก่อนที่ไก่จะกินอาหารนะครับ ผมนี่นะครับ โทษนะครับ พี่น้องนี่เฮากะสิ เดี๋ยวนะครับ โทษที่แป๊บหนึ่งขวมล่างก่อนครับอึ๊บ นี่ครับเฮากะสิปล่อยออกมาสิเลย นะครับ มาแล้วนะครับ นี่คือสมุนไพรไก่นะครับ เราจะให้ไก่กินก่อน กินก่อนที่เขาจะกินอาหารนะครับ เขาก็จะกิน ที่จริงเขาก็สิมักคือกันนะครับ แต่ว่าถ้ามีอาหาร หรือมีข้าวปลายเมื่อวานพร้อมกันนะครับ เขาอาจจะ ไม่ค่อยมาสนใจชาไก่สักเท่าไหร่ แต่นี้เรากินให้เขาเพื่อให้เขาเป็นยานะครับ กินเพื่อป้องกันโรคนะครับ ป้องกันโรค ขาอ่อนนะครับ ป้องกันโรคอ่า โรคขี้ขาวนะครับ โรคหวัด แล้วก็เฮ็ดให้เขาเจริญเติบโตเร็วนะครับ เดี๋ยวโทษนะครับ พี่น้องรอแป๊บหนึ่ง ครับมาต่อกันนะครับ อันนี้ก็เรามาให้สมุนไพรไก่ตอนเช้านะครับ เพื่อจะให้ไก่แข็งแรงนะครับ พี่น้องเบิ่งอันนี้คือผลิตผลของอ่า ชาไก่นะครับ มีแต่แข็งแรงแข็งแรงทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับเฮาก็เสียหายเลยนะครับ นะครับ เขาก็สิมักนะครับ แต่ว่า เขาต้องให้ก่อนที่เขาจะกินอาหารนะครับ พี่น้อง อันนี้คือให้ล้วนๆเลยบ่ได้ผสมอาหารนะครับผมถ้าใครผสมอาหารก็ให้พร้อมกับอาหารไปเลยนะครับผมแต่นี้เราอยากให้ไก่เขาได้กินชาไก่ล้วนๆนะครับ นี่เขาก็สิมักจังซี่นะครับ พี่น้อง พอเขาได้กินชาไก่เขาสิแข็งแรงสินะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้เบิ่งให้เบิ่งเต็มๆเลยนะครับ คือ ทุกตัวแข็งแรงหมดนะครับ ไม่มีตัวไหนที่เป็นโรคหวัดนะครับบ่มีตัวไหนที่เป็นขี้ขาวเลยนะครับผมนะครับ ด้านนู้นครับ หนาวปานใดก็แข็งแรงคือเก่านะครับ มื้อนี้ให้กินสามช้อนนะครับสามช้อนนี่นะครับ นะครับก็สิมาเล็มกินจั่งซี้ เดี๋ยวทุกตัวก็สิมาเล็มกิน แต่ตอนนี้เรายังไม่ให้อาหารนะครับให้เฮาสิให้เขากินสมุนไพรไก่ก่อนนะครับผมนี่นะครับ ลุ่มกินด้วยนะครับ เราจะให้เขากินสมุนไพรไก่ก่อนที่จะกินอาหารนะครับ เพื่อที่เขาได้รับสมุนไพรไก่เต็มๆนะครับผม เพราะว่าถ้าเราเอาไปผสมอาหารนะครับ บางตัวก็อาจจะบ่ได้รับสมุนไพรอย่างเต็มที่นะครับผมนะครับ นี่คือผลิตผลนะครับของสมุนไพรไก่ สิเฮ็ดให้ไก่แข็งแรงสินะครับ หน้าหนาวนะครับ หนาวปานใดก็บ่มีโรคหวัดโรคขี้ขาวมาปนเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่คือสมุนไพรไก่นะครับ สมุนไพรไก่เขากะซอยในเรื่องของโรคขี้ขาวโรคหวัดนะครับผม ช่วงนี้จะมาทายไก่นะครับที่ ที่ลงดินแล้วนะครับ พี่น้อง เพราะว่าไก่ที่ลงดินเขาจะมักมีปัญหาเรื่องของโรคหวัดนะครับ ไก่ที่ลงเล้าดินเนี่ยครับ เขาจะมักมีปัญหาเรื่องโรคหวัด โรคขี้ขาวนะครับผม เขาก็เลยเอาสมุนไพรไก่ตัวนี้นะครับ มาให้กินนะครับ มาให้ไข่ไก่กินนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าสมุนไพรไก่ตัวนี้ ป้องกัน ป้องกันนะครับ เน้นคำว่าป้องกันนะครับ ป้องกันโรคขี้ขาวกับโรคหวัดได้จริงๆไหมนะครับ แต่ว่า เราทดลองกับไก่ที่อยู่บนคอนโดหรืออยู่บนกรงกันได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับ แลนเข่าแลนออกนะครับ ถ้าเบิ่งลักษณะไก่ก็รู้นะครับ ว่าไก่แข็งแรงบ่แข็งแรงนะครับ ถ้าเขาป่วยเขาสิบ่มีออกมากินอาหารจั่งซี้นะครับ จะไปยืนตามซอกเล้านะครับ จะบ่ออกมากินอาหารนะครับนี่นะครับ ไก่ที่ได้กินสมุนไพรไก่ สิแข็งแรงนะครับ แล้วก็หาวสินะครับ อันนี้คือเขาเอิ้นว่าไก่คึกนะครับ พี่น้อง นี่แลนไปแลนมานี่คือเขาคึกนะครับ แลนเข่าแลนออกนี่นะครับ คือเขาคึกเขาหาวนะครับผม บาดนี้นะครับ เขาก็กินสมุนไพรพอสมควรแล้วเฮาสิหว่าน ข้าวปลายนะครับ ตอนเช้า นะครับ ข้าวปลาย ไก่หนึ่งร้อยตัวเนี่ยครับเฮาจะหว่านข้าวปลายประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับข้าวปลายกิโลละสิบ สิบห้าบาทนะครับ ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับผม บ่ถึงหนึ่งกิโลนะครับผม ตอนแรกเฮาจังสิให้เป็นอาหารนะครับ เป็นหัวอาหารนะครับผม ตอนเช้านี่เฮาก็สิให้แบบนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งไกลๆนี่คือแข็งแรงทุกตัวนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาภายในหมดนะครับ เพราะปกตินะครับ ปกติเราให้ อาหารในเล้านะครับ มีสองมือนี่สองสามมือนี่ที่เฮามาถ่ายคลิปนะครับ ถ้ามือใดนะครับเฮาบ่ได้ ไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับ กะ สิให้อาหารในเล้านะครับ ให้ให้อาหารในเล้าปกตินะครับ ไก่ก็เลยเคยชินกับการกินอาหารอยู่ในเล้านะครับ แต่ วันนี้นะครับสองมือสามมือ มือใดที่มาถ่ายคลิปเนี่ยเราจะออกมาให้อาหารตรงบริเวณคุ้ยเขี่ยนะครับ ไก่ก็สิบ่เคยชินนะครับ พี่น้อง เนี่ยนะครับ เราให้สมุนไพรไก่คือตอนนี้หมดแล้วนะครับ สมุนไพรไก่นี่เขากินหมดแล้วนะครับ เราก็เลยหว่านข้าวปลายนะครับ เป็นอาหารเช้านะครับ ไก่ลอยโตนะครับ อาหารเช้าประมาณสิบบาทนะครับ เราหว่านวัน วันละไม่เกินถึงหนึ่งเอ่อตอนเช้านี่ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ ประมาณหกครึ่งกิโลนี่นะครับหกเจ็ดขีด ก็แล้วแล้วแต่มือนะครับ แล้วแต่มือสิตักมากนะครับผม ทำไมนะครับเฮาถึงให้มือทำนี่ไก่อิ่มอยู่บอกนะครับ อันนี้เป็นกึ่งเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ ถ้าเขากินข้าวปลายบ่อิ่มเขาก็สิมีล้านหญ้าในการคุยเคลียบริเวณคุยเคลียหาจริงจิกกินแมลงจิกกินหญ้านะครับ หลังจากนี้นะครับเขาก็สิเป็นการ ให้ยาหวานอิสราเอลนะครับยาหวานอิสราเอลนะครับ ยาหวานอิสราเอลนี่ก็สิมีมาใส่ล่างไว้หมดมือนะครับ แล้วแต่คุณจะกินกินแบบบุฟเฟ่นะครับผมกินแบบบุฟเฟ่ ตอนเที่ยงเราจะไม่ให้อาหารนะครับ ตอนถ้าเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อย ตอนเที่ยงเราจะบ่ให้อาหารนะครับผม ตอนเที่ยงเราจะไม่ให้อาหารนะครับ เราจะไปให้อาหารหัวอาหารสำเร็จรูปผสมกับล่ำ คือตอนเย็นนะครับ ให้อาหารเย็นประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะครับผม นี่คือ ไก่ที่ ไก่ที่กินสมุนไพรไก่นะครับสิประมาณนี้นะครับสิแข็งแรงสิคึกประมาณนี้นะครับผม นะครับ ที่เห็นอยู่รุ่นเล็กนะครับ ไก่สองเดือนถึงสองเดือนครึ่งนะครับ ปล่อยออกมาสองคอกสองเล้านะครับผม นะครับ นี่ให้เบิ่งแก้งนี่นะครับ แก้งนี่ก็มีทั้งสองเดือนกับสองเดือนครึ่ง ไก่สิแข็งแรงนะครับ อ่า ไก่เหล่านี้นะครับ เอ่อ ไก่ชุดนี้เป็นลูกของ อ่า ไก่ตีเป็น เป็นพ่อแม่พันธุ์เขาเป็นไก่ตีนะครับ ก็เลยออกมาเป็นไล่ไก่ตีทั้งหมดนะครับผม แต่ว่าเราเอามาเลี้ยงเป็นไก่บ้านนะครับ พี่น้อง ผู้น้อง พี่น้องเห็นไล่กับสิฮู้นะครับ นี่คือไล่ไก่ตีนะครับผม แต่ว่าเราเอามาเลี้ยงเป็นไก่บ้านนะครับ เพราะว่า อ่า เฮาบ่ได้ฝึกมันแต่น้อยนะครับผม ไม่ได้เลี้ยงแบบไก่ตีไก่ชนแต่เล็กนะครับ แต่ว่าเราเลี้ยง นี่นะครับ คุณนะครับ แลนเข่าแลนออกนี่คือเขาคึกนะครับ คือถ้าเขาได้กินสมุนไพรไก่แล้วไก่สิคึกนะครับ ถ้าไก่โตกินนะครับ ไก่โตกินกะสิซอยในเรื่องของให้เขาเป็นสัตว์หรือ อ่า เขาเอื้นว่าเป็นไก่เป็นสัตว์เร็วนะครับ ถ้าไก่เป็นสัตว์หนาเขาจะแดงนะครับ ก็คือ เขาจิพร้อมผสมพันธุ์นะครับ นะครับ พี่น้องเบิ่งก็ได้นะครับ นี่นะครับ ไก่พวกแม่พันธุ์นี่หนาเขาจะแดงนะครับ เขาจะให้เขาให้ เขาจะให้เขากินสมุนไพรไก่อยู่ตลอด เอ่อ วันเว้นวันนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาพร้อมผสมพันธุ์ เพราะเขาต้องการไข่จากเขานะครับ ต้องการ ต้องการไข่จากเขาไปเข้าตู้ฟักนะครับผมนะครับ แล่นเขาแล่นออกนะครับ นี่คือคึกนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สิจากกันไปแล้วนะครับ พี่น้อง ฝากผู้ใดที่เขามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เฮานะครับ แล้วก็ ผู้ใดนะครับที่สนใจสมุนไพรไก่กับติดต่อเขามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ที ยู เอ็ม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หก แปด ห้า ห้า นะครับ ที ยู เอ็ม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หก แปด ห้า ห้า สำหรับคลิปนี้จากกันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ